ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็มีไลฟ์สดนะคะ มีไลฟ์สดด่วนนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราวนะคะ มีไลฟ์สดด่วนเย็นนี้เพื่อนก็เลยโทรมาแบบเร่งด่วนว่า พอดีแม่ปอก็ว่างงานพอดีนะคะ ก็เลยรีบเก็บของขึ้นรถแล้วก็จะไปที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็ความเซอร์ไพรส์ของวันนี้ก็คือก็จะแต่งตัวเป็นธีมเหมือนเดิม แต่วันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราวนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องแต่งตัวเป็นธีมอะไรนะคะ แล้วก็แม่ปอก็เลยคิดว่าแต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้แต่งตัวเป็นอหย่างได้พี่น้อง แล้วก็แม่ปอก็เลยคิดว่า อยากเห็นโมเมนต์นี้มานานแล้วนะคะ อยากเห็นโมเมนต์นี้มานานแล้ว ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราวนะคะ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสแบบว่าเป็นจริงเป็นจังที่จะแต่งธีมนี้นะคะ ว่าจะเป็นธีมอะไร นั่นก็คือ แม่ปอจะให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราวนะคะ เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว เพราะว่าอยากเห็นแหมมันในคลิปที่ติดตามมาตลอดเวลานั่นก็คือเพื่อนก็ได้ไปว่างขันหมากว่ายังขอกันอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ตามประเพณีเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะ แต่ว่าการที่คุณพ่อคุณแม่จะมาใส่ชุดเจ้าสาว แล้วก็แบบว่าเป็นจริงเป็นจังอะไรก็ยังไม่มีโอกาสนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็วางแผนไว้อยู่แต่ว่ามันก็ยังบ่ถึงเวลาที่สมควรเพิ่นก็เลยบ่ทันได้จัดงานเลี้ยงนู่นนี่นั่นแต่ว่าวันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นวันที่ครบวันที่เงินออกของ YouTube ด้วยเหมือนกันเป็นเดือนแรกของแม่ปอแม่ปอก็เลยอยากให้วันนี้เป็นวันที่เซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์แก่บอสทั้งสองคนนะคะว่าให้บอสเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยจะแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว โดยจะเซอร์ไพรส์โดยการไม่บอกว่าต้องแต่งตัวเป็นอะไร จะแต่งหน้าเฮ็ดผมเพิ่นก่อนจะอันนั้นนี่ปกปิดเพิ่นไว้ก่อนแล้วย่ามใส่สูทจังให้เพิ่นฮู้ที่เดียวพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปออฟฟิศเลยเดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ออฟฟิศเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงออฟฟิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขนของแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงออฟฟิศแล้วนะคะ อยู่ในออฟฟิศแล้วเดี๋ยวแม่ปอกำลังจะเตรียมของแต่งหน้านะคะ นี่
ตลกอะไรยกเองพี่น้องเอ้ยพี่น้องกับมาอยู่
เออไฟใช้เบิร์ดมือเลยคือว่าเห็น
อีโจกมาเถอะ
น้องโจ
ด่าผ่านคลิปนี้พ่อ
เอาก็สิมาดาครับเถอะมาดาแฟนฉันนะคะ
มือนี่ผมมีลูกมือก็เลยว่าเอามือนี่มีลูกมือก็เลยว่าเฮ็ดทุเรียนเนี่ยนะเฮ็ดพี่น้องปอกทุเรียนโอ๊ย
เฮ้ย จริงเหรอ
โอ้ลงทีหลังนะไม่เอา
ลงทีหลัง ลงทีหลัง
อันที่ไม่มีลูกเพื่อนว่ามันไม่มีลูกมือไงก็เลยเอาทุเรียนมาปอกทำคอนเทนต์ดีกว่าใส่ชุดสวยๆปอกทุเรียน
อ๋อ เอาแล้วรู้แล้วเหรอว่าต้องใส่ชุดอะไร
อย่างชุดอะไร
ไม่บอก
นพมาศเหรอ
ไม่บอก เดี๋ยวรู้เอง นะคะ วันนี้เราก็จะยังไม่บอกนะคะว่าจะต้องแต่งตัวเป็นธีมอะไร <laughs> มันเป็นธีมเร่งด่วนไงพ่อเราก็เลยแบบฉุกละหุก
วันนี้พ่อมาด้วยเหรออันนี้น่ะ
พ่อมาด้วย
เออดีเลย
นะคะเดี๋ยวแม่ปอขอเตรียมของก่อนแป๊บนึง
ป้าพี่แดนนี่ทั้งโจกด่าทั้งแกขี้แดง ตัวแกงห้องเสีย
เออ
แก่งอย่างเดียว
อยากให้ห้องแบบ ขี้ลายในสายตาเป็นแฟน
เอาเนาะจะลงลูกตะลูกบที่ล่ะ
รูปไหนรูปไหน วันไทยเปิดตอนนั้นที่หนึ่งมันบอก
บอกดอก ส่วนโพโวอยู่เขาจะว่า
โอ้ เอาแฟนๆก็ชอบนะ
อ๋อ
แต่พอได้ผู้เฒ่าได้แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย ถึงแม้จะหลอกลวงก็ไม่เป็นไร
หลอกลวงหุ่น
พี่น้องอย่าไกลไรเดอร์
ไม่มีอะไรหรอก
นานเช้าเบยฮะ
ไม่มีอะไรหรอกอยู่ในนั้นแหละ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
โอ้ซับอันนี้สับรับเหรอไม่มีอะไรหรอกในนั้น
เออ
เราก็เข้าใจอยู่ว่าไม่ว่าอะไร ลูกยังนี้เมื่อในลูกยัง
บ่บอก
อุ้ยเห็นไหมปออัดคลิปอยู่นะพูดถึงแพรพราวแสงทองพี่ยังพี่แหละดูทุกคลิปแหละ
เอาได้ดูด้วยเหรอ เอา
ก็แบบฟังอยู่งั้นเขาเรามันนี่
ยังไม่เข้าเลยไม่รู้จะเข้าตอนไหน
วันนี้นะเงินเข้าเดือนแรก
ก็ใช่แต่ไม่รู้ว่ายังไม่มันยังไม่เข้า
เช็คธนาคารหน่อยนะเงินเข้า
มันยังไม่เด้งมันยังไม่มีข้อความมาเลย
อีตุยพันขอกันถ้ากันรุ่นมันเป็นรุ่นหวย
เออ ก็น่าจะ
พังข่อยเขาจะเที่ยงแล้ว
โอ้ฮัลโหลอุ้ยขึ้นมาแก่แบวจังเลยสวัสดีค่ะ ด้วนอีกแล้วน้องนี่เนาะ
เจ้าน่ะมาซะ
อุ้ยไปมุกมา
อย่ามาบอกแต่ว่าข่อยไฟใหม่เจ้ากับไฟใหม่คือกันเด้อ
อัน คืออย่างไร เมื่อกี้
นะคะตอนนี้ก็ คุณพ่อแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ก็กำลังจะทำผมนะคะเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว
มันแต่งอะไรมาถามพี่
เขาเจ้าลงชื่อเขาเจ้าคือสิรู้จักชื่อผม
เขายังว่าคุณตุ้ยคุณตุ้ยเนี่ย
วันนี้ทำไมหล่อเป็นพิเศษจังเลยคะ
ก็ทุกวันอยู่แล้วแม่แต่ว่า
ไม่
บางวันมันก็แล้วแต่ฝีมือช่างถ้าวันไหนช่างอารมณ์ดีเขาก็แต่งให้เราหน้าตาแบบ
ไม่แต่วันนี้ต้องเป็นวันพิเศษไงก็เลยแต่งแบบหล่อมาก
หรอ
นะคะ
โอ้จริง
รู้ไหมว่าวันนี้จะต้องแต่งตัวเป็นอะไร
เป็น นพมาศนางเอกบ่
โอ้ย นะคะคุณแม่ก็กำลังทำผมนะคะ
เอา เสียเลยเสียเลย
กำลังทำผมค่ะ วันนี้คุณแม่ต้องสวยเป็นพิเศษนะรู้ไหม
จ้า มีเวลาแต่งตัว30 นาทีต้องสวยเป็นพิเศษ
ไม่ยังไงก็ต้องสวยเป็นพิเศษวันนี้แม่เซอร์ไพรส์เพราะว่า
เออ
ต้องสวยนะคะรู้ไหมว่าวันนี้ต้องแต่งตัวเป็นอะไร
เป็นอะไรแม่
เอายังไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าไม่บอก
เอาคือสิเก่งแท้
นะคะเอาเพื่อเราบอกก่อนดีกว่าว่าต้องแต่งตัวเป็นอะไรเพราะว่ายังไงก็มาถึงแล้วเพราะว่าจะได้เตรียมของให้มันท่านนะคะวันนี้ คุณแม่ต้องแต่งตัวเป็น เจ้าสาวนะคะ
หืม
เจ้าสาว
เจ้าสาวอีหยัง
ต้องแต่งตัวเป็นเจ้าสาวคุณพ่อก็ต้องแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าว
โอ้ยโอ้ยสิมาเป็นเจ้าสาวอีหยังก็ได้เป็นแค่แต่งเสื้อล่ะบ่ได้เป็นอีหลีดอก
นั่นเห็นบ่ หาเรื่องเว่าอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องโอ้ยโอ้ยบ่เคยพอบ่เคยเห็นบ่เคยพอบ่เคยเห็นสีคืนนี้หรอพี่น้อง สีคืนค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่หัวตะเคียนคิวได้เครื่องนึงอยู่ละ วันนี้เราจะ มีงานนะคะ วันนี้มีงานแล้วก็มีสายเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ๊ ยเหลือใจ
คุณพ่อคือเสร็จแล้วค่ะคุณพ่อคือเสร็จแล้ว คุณพ่อคะเกิดอะไรขึ้นคะ
โทรไปถามเขาว่าไอ้เซรั่มมันเรียกว่าอะไรเขาบอกว่าเซรั่มไลโคปีนอ๋อโอเคโอเคพ่อแม่ได้วันนี้นะวาสัน
เออ
ถ้าเพิ่นบ่ทวงมาพ่อไม่ได้ไลฟ์วันนี้นะ
เออ
เท่ากับสิไลฟ์
เขากับหัวเขาสิไรให้กัน
นะคะ
ตุ้ย มือนี้เขาไปอะไร เบิ่งคิวผิด
แต่งตัวจนแล้วเบิ่งคิ้วผิด
เบิ้งสุดผมโพสต์ลงในเพจเนี่ยนี่รอติดตามไลฟ์นั่นเลย
เออ
ปวดแล้ว
สีคืนพี่น้องสีคืน
กระซัง
เบิ่งคิวผิด
ของผมมันบ่หลายหรอกคนบ่หลายหรอก
ดูคิวผิดตอนแรกนึกว่ามันเป็นวันศุกร์เอ้าแต่มาขอโทรหาเจ้าความมั่นใจว่า
เออ
เย็นนี้ว่างไหมสิแหม
เออ
ก็ว่าอยู่มันคือวันศุกร์ไม่ได้แท้
เออ อุตส่าห์มาฝ้าวตื่นเก็บของ
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยข่อยเบิ่งโทรศัพท์ข่อยเบิ่งหนังประมาณตอนตีหนึ่งบัดนี้
เออ
มันขึ้นพฤหัสข่อยว่าอุ้ยมือวันศุกร์ตัวนี้
เจ้าลงไปเลย
อ๋อโอ้มันเลยมันตีหนึ่งแล้วเออมันตีหนึ่ง
แม่จะมีแรงสั่นออกไป ย่านไม่แรงสั่นอยู่แบบว่าเมื่อคืนนี่เบิ่งโทรศัพท์ก่อนนอน
เออ
ก็เลยเบิ่งเปิดเอ้ามือมันพฤหัสตัวนี้มือมันศุกร์ตัวนี้
แบบว่าตื่นขึ้นมาเป็นมันสูงจริง
เออ
ตีว่ามันศุกร์ประมาณเพราะมันหลังเห็นคือแบบมันเป็นพฤหัส
เออ เพื่อนเราคิดว่าตอนนั้นมันยังวันอันนั้นอยู่แต่
ก็ไม่ได้คิดว่า
เออ
วันนี้เป็นวันอะไรคิดว่าตอนนี้ขณะนี้เป็นวันพฤหัสแต่พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์แล้วที่ไหนได้มันเป็นวันพฤหัสในวันที่เราจะตื่นเนี่ยแหละ
เออ เออ
อันนี้สีตั้งโตไทยนี่
เออ
ก็จะได้โซด
สีไรสอน แบบเต็มแบบรอด แบบเต็มสตรี
โอ้ยกินแซ่บเนาะ
แซ่บ เอ้า
พวกมิสตีนี่บ่น้ำดอกอีดี
ใครบ่มีสติ
เฮ็ดหยังกับบ่โว้ย
เอาบ่ได้กันมานั่งกินข้าวแลงซื่อๆคือแต่งหน้าจัดเต็มแท้คือหล่อแท้
เอาอัน เป็นมือดี
มื้อดีบ่
มือสี
เอาเออ
มือสีสัน
สีวันดัน
มื้อสี
สีสันมันดัน
เอา
มันดี
คุณแม่คือแต่งหน้าจั่งซี้บัดนี้คือแต่งบ่แล้ว
โอ้ยสร้างกับแต่งให้บ่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ
จะเป็นจังแต่งบ่แล้ว หิวข้าวกันก็เลยเซากินข้าว
เอาบ่
สร้าง
อ๋อพี่น้องนี่ล่ะ เหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่
เขาอันเขาเรียกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก
บ่เอาโอเค
แบบไหนพวกกันสี
วงการสี
คือเห็นกันคือดึงเลย
อันสิงานหลังหาก็เลยจับอันนี้ไว้ นะคะมื้อนี้ก็ ตอนแรกเรามีไลฟ์สดนะคะเรามีไลฟ์สดพี่น้องมีไลฟ์สด บัดนี้ก็เลยกำลังแต่งหน้าคุณแม่มันก็เดิน
นั่นนี่
โมมใหญ่ๆกำลังแต่งหน้ามันก็แบบบ่ทันแล้วอยู่ เศร้ากลางขั้นพี่น้องเพราะว่านี่แหละ สีขึ้นผู้ใหญ่บ้านสีขึ้น พอดีอั่นเพิ่นโทรมาว่าหยังกับพ่อ
เฮาเข้าไป
เฮาโทรไป
อันชื่ออันสินค้าแบรนด์เราชื่ออะไรนะพี่อ๋อชื่อนี้ชื่อนี้เอาพ่อวันนี้ไม่อะไรนะพะนะ
เออ เออ
เออเอา
ผู้ใหญ่บ้านน่ะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วพี่น้องคุณแม่กำลังสิแต่งหน้ากำลังเบิดเลย
ต้องคอยนี่พร้อมแล้วทุกอย่างระเบิดขึ้น
เออนะคะ ก็เลยได้มาแต่งหน้ากินข้าวนะคะ
แต่งหน้ากินข้าวพี่น้อง
อืม
แต่งหน้ากินข้าวฉ่ำ
คือบอกทุเรียนมากตอนมันเขาเขียนเหมือนปอกทุเรียน
เออ
ทุเรียนกับตอนสิบ่ได้ปอกกินที่บ้านนี่
ก็สิได้ปอกกินตัว
ๆไม่พรุ่งนี้ผมได้อยู่
แต่พรุ่งนี้ก็ปอก
เพราะมันเหม็นมากแล้วนะ
มันมีออกกลิ่นแล้วนะเนี่ย อืมนะคะ
ชื่อใหม่พรุ่งนี้โอเค
แม่ปอก็เตรียมเซอร์ไพรส์คุณพ่อกับคุณแม่เลยพี่น้อง
ใครกินกินต้องแบบว่ากินกัน
เตรียมเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคุณเจ้าบ่าวคุณเจ้าสาว
กินก็ได้
เอาไป
ก่อนนึงไปกินได้พี่กินได้อยู่น้ำเปียก เนี่ย
ไผเสื้อไผ่ไผ
วันนี้สรุป
อยู่มันก็เลยเป็นอย่างเดียว
กับเดี่ยว
เข้าไป
คนออกไปซื้อ
เว้าซื้อเว้าซื้อทุเรียนกับเหล้ากับเบียร์
ไม่มันเกินถ้ามันเกินไปก็ไม่ได้หมายว่าถ้ากินแบบ
เออก็กินเยอะมันก็ร้อนในไง
เป็นหน่วย เป็นร่างไงว่ามันกินอะไรอีหลีแต่ว่ากินเพื่อกันกระยากันในสีนะ
อืม นะคะมื้อนี้ก็สรุปว่าไม่ได้มีงานทำค่ะเป็นการ
นั่งพุ่น เตรียม
มารวมตัวกันแล้วก็กินข้าวเย็นเป็นการจกตากันนะ
เป็นการจกตานะคะ
ใช่
คะ
พอดีคุยงานด้วย
วันนี้มีจะคุยงานด้วย เช้าไหมคะ
เราเรียกมากินข้าวใช่ไหม
ฮะ
ไม่เช้าใช่ไหมคะคุยงาน
ไม่
ไม่เนาะไม่เช้าเนาะ
ไม่เช้า
เออ
ตี 3
<laughs> โอเคพี่น้องวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้องก็เป็นความสนุกความตื่นเต้นของชีวิตการทำงานอีกหนึ่งวันนะคะแล้วก็ ได้รวมตัวกันกินข้าวเย็นนะคะหลังจากที่โควิดไม่ได้รวมตัวกันนานนะคะยังไงก็เจอกันในคลิปต่อ
แล้ว ไม่รวมตัวกันนาน เมื่อวานนั่นเหรอไม่ได้เจอ
เมื่อวานเหรออ๋อแม่ปอจำไม่ได้แม่ปอทำงานหนัก
ไม่พอกันลง
แม่ปอหลงใช่ไหมตุ้ยตุ้ยก็กำลังเตรียมของแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเตรียมเสร็จแล้ว
ฮะ เตรียมไว้แล้วครับ
กำลังจะไลฟ์แล้วนะคะ
คุยบ้านแต่งตัวแล้วพอดี
เออย่างเข้าไป
ก็ดูคลิปไอ้ปออยู่นะพูดถึงแพรพราววันนี้น่ะ
เอาดูด้วยเหรอ
แพรพราวแพรพราวหนันใจลายงานสีบอก
เอา
เอา
บอกสัก
แปลว่าไม่ได้ดูจริงแปลว่าไม่ได้ดูจริง
ไปฟังคลิป กระรอกไปฟังให้
เอา
ฟังเทียน
เขาดูแล้วนะคะ โอเควันนี้ก็ ทานข้าวเย็นกันนะคะที่ออฟฟิศค่ะยังไงก็ จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะคอยติดตามว่าจะเป็นยังไงรูปแบบไหนก็ติดตามได้เหมือนเดิมนะคะที่เพจหมอลำบ้านหมอลำแถวพาแซงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยวันนี้ไปก่อนพี่น้องบอกอย่างไรดอก สีขึ้นบ๊ายบาย